ในครั้งพุทธกาลก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะ ก็คือพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะเนี่ยท่าน ไม่ใช่พระสาวกธรรมดาเรียกว่าเป็นอัครสาวกก็ได้ ถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าตรัสเลยว่า พระมหากัสสปะนั้น <coughs> มีคุณธรรมแนวทางการปฏิบัติเป็นรองเพียงเราตถาคต ไม่มีพระภิกษุรูปใดเทียบได้ ก็หมายความว่าพระมหากัสสปะเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นรองแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้น หลังจากพุทธปรินิพพานเนี่ยพระมหากัสสปะก็เป็นประธานสงฆ์ดูแลปกครอง พระสงฆ์ในสมัยหลังพุทธกาลแทนพุทธเจ้า แล้วก็ ยังได้ทำสังคายนารวบรวมพระธรรม ก็เรียกว่าเป็นพระไตรปิฎก ชุดแรก แล้วก็สืบเนื่องมาถึงทุกวันนี้ นะ และท่านก็ยังถือว่าเป็นพระที่เป็นเอตทัคคะในเรื่องธุดงควัตร คำว่าธุดงควัตรเนี่ยหมายถึงว่าปฏิบัติเคร่งมากกว่าปกติก็ได้ เคร่งมากกว่าปกติ ท่านอยู่ป่าเป็นวัด อาศัยอยู่ตามป่าตามถ้ำ พระพุทธเจ้าถึงกับพระองค์ถึงกับเอ่ยปากนะออกปากว่า กัสสปะ เธอก็อายุมากแล้ว กุฏิโรงเรือนที่มุงบังอย่างดีมีเธอก็ไม่ใช้ ภัตตาหารที่เขานำมาถวายดีๆเธอก็ไม่รับเธอรับแต่บิณฑบาต ผ้าจีวรดีๆเนื้อเบา ไม่หนาหนักเขามาถวายเธอก็ไม่ใช้ ใช้เป็นผ้าบังสกุลเนื้อหนาเนื้อหนัก ไปลำบากอยู่ทำไมเป็นพระอรหันต์แล้ว พระมหากัสสปะตอบว่าข้าแต่พระองค์ ข้าพเจ้าทำไปเพื่อเป็น ตัวอย่างให้แก่พระรุ่นหลัง แก่แล้วแต่ว่ายังลำบากอยู่ป่าอยู่เขาใช้ผ้าเก่า ทำไปเพื่อที่จะให้พระรุ่นหลังเนี่ยถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติ และเราก็เอาแนวทางปฏิบัติของท่านเนี่ยมาใช้ ของพระมหากัสสปะเนี่ยเคร่งมาก ปกติท่านก็จะอยู่ใน ตามป่าตามเขาอะท่านชอบนั่งสมาธิ เข้าฌานทีหนึ่งเจ็ดวันสิบวัน ออกจากถ้ำนี่เทวดามารอใส่เลย เพราะว่าพระที่ออกจากฌานสมาบัติเนี่ยถ้าใครได้ทำบุญจะได้บุญมาก ครั้งหนึ่งท่านก็เข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำแห่งหนึ่ง ออกจากสมาธิออกจากสมาบัติท่านก็เดินธุดงค์ไประหว่างทางมีสตรีมีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนางกุณธิดา นางกุณธิดาเนี่ยกำลังคั่วข้าวตอกอยู่ เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักข้าวตอก ข้าวตอกก็คือข้าวเปลือกนั่นแหละ ข้าวเปลือกเขาเอามาคั่วใส่หม้อใส่กระทะแล้วมันก็ จะพองออกมาคล้ายๆ ข้าวข้าวโพดป๊อปคอร์นอย่างนั้นนะ นางกุณธิดาเห็นพระ มหากัสสปะเดินมาก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาอยากใส่บาตรก็เอาข้าวตอกนะใส่บาตรของพระมหากัสสปะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ ขอให้เราได้ดวงตาเห็นธรรมในวันข้างหน้าเหมือนกับท่านด้วย พระมหากัสสปะก็อนุโมทนาบุญนะเอาขอให้สิ่งที่เธอปรารถนาจงสมหวังดังนั้น หลังจากใส่บาตรเสร็จนางก็เก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับบ้านปรากฏว่าระหว่างทางถูกงูกัดตาย งูกัดตายเธอก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เป็นเทพธิดากุลธิดามี อาภรณ์เป็นทิพย์สวยงามมีปราสาทหลังใหญ่เรียกว่าเป็นนางฟ้าที่มี มีศักดิ์สูงเลยบนสวรรค์ นางเห็นดังนั้นก็นึกในใจเออนี่ขนาดเราแค่ใส่บาตรพระมหากัสสปะแค่ครั้งเดียวเนี่ย ตายไปยังได้ทิพย์วิมานอันใหญ่โต แสดงว่าทำบุญกับพระมหากัสสปะต้องได้บุญมากคิดในใจก็อยากได้บุญอีก ก็เหาะจากสวรรค์ลงมาที่กุฏิของพระมหากัสสปะ รอตอนพระมหากัสสปะออกไปบิณฑบาตนางก็เข้าไปปัดกวาดเช็ดถูเลย ทำความสะอาดกุฏิ ก็ด้วยความหวังว่าถ้าทำความสะอาดกุฏิพระจะได้บุญมาก พระมหากัสสปะ บิณฑบาตกลับมาเห็นกุฏิโอ้สะอาดเรียบร้อย ก็สงสัยว่าใครมาทำความสะอาดให้ ปกติท่านก็จะทำเอง อีกวันไปบิณฑบาตกลับมากุฏิสะอาดอีก เอ๊ะสงสัยต้องใครไปถามพระพระนี่มาทำให้หรือเปล่า พระก็บอกไม่รู้เรื่อง พระมหากัสสปะก็เลยลองเข้าฌานสมาธิดู ใครมาทำกุฏิ เข้าฌานก็เห็นว่าเออไอ้ เทพธิดากุลธิดาเนี่ยมาทำความสะอาดให้ อีกวันท่านก็ รอจังหวะที่นางมาทำความสะอาดกุฏิก็เข้าไปบอกว่าห้าม เธอมาทำกุฏิทำความสะอาดกุฏิของเราไม่ได้ นางฟ้าก็เถียงนะทำไมทำไมถึงไม่ให้เราทำ เราอยากทำบุญ ทำไมท่านไม่ให้เราทำ พระมหากัสสปะก็บอกว่ามันเธอเป็นผู้หญิงอ่ะถึงเป็นนางฟ้า ไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าถ้าใครมาเห็นเข้ามันดูไม่ดี ในกุฏิมีผู้หญิงอยู่ไม่ควร นางก็ยังไม่ยอมนะในบาลีเนี่ยบอกไม่ยอมเลย ยังเถียงอยู่จนพระมหากัสสปะต้องไล่ ต้องใช้คำพูดแรงๆไปได้แล้ว อย่ามายุ่งกับเรา เสียใจ พระไม่ให้ทำความสะอาดกุฏิเสียใจเหาะร้องไห้ไปด้วยพระไม่ยอมให้เราทำความสะอาดไล่ คือพระมหากัสสปะท่านก็ไม่อยากให้คนมาเห็นแล้วดูไม่ดีมีผู้หญิงอยู่ในกุฏิผิดวินัยด้วยถึงจะเป็นนางฟ้าก็เถอะ ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทราบด้วยด้วยฌานสมาบัติเนี่ย เห็นว่านางกุณฑิดาเสียใจพระองค์ก็ เนรมิตกายทิพย์ไปปรากฏต่อหน้านางฟ้าแล้วก็บอกว่านางกุณฑิดาเธออย่าได้เสียใจเลย เธอก็ทำหน้าที่ของอุบาสิกาที่ดีแล้ว พระมหากัสสปะท่านก็ทำหน้าที่ของพระที่ดีแล้ว ต่างคนต่างทำหน้าที่อันควร ก็จะเกิดประโยชน์แก่เธอ และก็จะเกิดประโยชน์แก่พระและ ก็จะเกิดประโยชน์แก่พระศาสนาสืบไป หมายความว่าโยมเนี่ยมีหน้าที่ดูแลพระถวายของถวายปัจจัยของให้พระแล้วโยมก็ได้บุญไป นี่เป็นหน้าที่ของโยมนะเรื่องการดูแลพระดูแล เรื่องปัจจัยสี่ของกินของใช้เนี่ย แต่สำหรับพระเนี่ยมีหน้าที่ ดูแลศีลตัวเองให้ดี ดูแลสมาธิตัวเองให้ดีดูแลปัญญาของตัวเองให้ดี มีหน้าที่ปฏิบัติธรรม ถ้าแต่ละ แต่ละฝ่ายนะทั้งโยมและพระทำหน้าที่ของตัวเองมีแต่เกิดประโยชน์ แก่ทั้งพระและโยมและศาสนา